บอล บอล
อะไร
ดูหญิงดิ แต่งตัวก็สวย แถมยังใช้ของน่ารักทุกวันอีกอะ
จริง บางทีก็เห็นถือขนม แถวนี้ก็ไม่มีขาย
อืม อืม
อยากรู้ปะล่ะ
อยากรู้ดิ
ไป ไปถามกัน
ไป หญิง ฉันสังเกตมานานแล้ว
ใช่
ทำไม
แต่งตัวก็ดูเป็นคุณหญิง แถมยังใช้ของน่ารักอีก ไปสรรหามาจากไหน
เออ นั่นดิ
โอ๊ยเชยมาก มานี่ จะพาไปดู เป็นไง สินค้าดีไอเดียเด็ดของเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดิน
ว้าวมาก
สินค้าและผลิตภัณฑ์เขาดีจริงๆเลย
นอกจากผลิตภัณฑ์เหล่านี้ ยังมีสินค้าของเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินทั่วประเทศที่น่าสนใจอีกมากมาย สามารถติดตามได้ที่เว็บ Oro Coop Shop จะมีข้อมูลของเกษตรกรที่สามารถติดต่อและสั่งซื้อโดยตรงได้เลย อุดหนุนสินค้าผลิตภัณฑ์ของพี่น้องเกษตรกรไทย เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนภาคการเกษตรไทยค่ะ
โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ เผลอแป๊บเดียว เบรกสุดท้ายแล้ว ปักหมุดจุดเกษตรนะคะ แน่นอนเราเจอกันแบบนี้กับเรื่องราวดีๆ มากมายแบบรอบด้านนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เรื่องราวที่เป็นกระแสและน่าสนใจ ที่ทีมงานของเราไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดเลยนะคะ เป็นประเด็นที่อยากจะให้ทุกคนได้ตามติดกัน มีอะไรน่าสนใจบ้าง ชมได้ในช่วงนี้กระแส Insight ค่ะ ในการศึกษาทดลองและวิจัยมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพื่อทำให้รู้ว่าพืชแต่ละชนิดมีความต้องการและปริมาณน้ำมากน้อยเท่าไหร่ จึงจะเพียงพอและเหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืช กรมชลประทาน โดยสถานีทดลองการใช้น้ำชลประทานที่ ห้า แม่กลองใหญ่ ได้ดำเนินโครงการวิจัยการใช้น้ำของพืช เพื่อการจัดสรรน้ำที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เข้าถึงพื้นที่เกษตรกรอย่างทั่วถึงอย่างเหมาะสม ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
สถานีทดลองการใช้น้ำชลประทานที่ห้าแม่กลองใหญ่ซึ่งก็จะหาค่าการใช้น้ำของพืชซึ่งอยู่ในโซนภาคกลางก็จะมีทั้งข้าวพืชไร่นะครับพืชสวนนะครับที่มาของโครงการวิจัยนะครับเรื่องการใช้น้ำของพืชนะครับก็เป็นนโยบายของกรมชลนะครับซึ่งกรมชลประทานเนี่ยนะครับเราก็มีหน้าที่ในการจัดสรรน้ำให้สำหรับการปลูกพืชให้เกษตรกรนะครับพืชที่ปลูกนะครับแต่ละพื้นที่ก็ใช้น้ำไม่เท่ากันนะครับส่วนการใช้น้ำและก็สถานทดลองนะครับปัจจุบันเนี่ยเราทำการทดลองเรื่องการใช้น้ำของพืชครอบคลุมเกือบทุกพืชนะครับทั่วประเทศแต่ก็มีพืชบางส่วนที่ทดลองไปเมื่อหลายปีแล้วแล้วก็นำมาทดลองใหม่เพื่อที่จะให้ทราบค่าการใช้น้ำของพืชที่เป็นปัจจุบันปัจจุบันเนี่ยสภาพแวดล้อมภูมิอากาศมันเปลี่ยนแปลงค่าใช้น้ำต่างๆก็มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับเพราะว่ากรมชลประทานจะจัดให้เกษตรกรปลูกพืชแต่ละพื้นที่เนี่ยต้องทราบค่าการใช้น้ำก่อนเพราะงั้นเราจึงต้องหาค่าการใช้น้ำของพืชนะครับพอได้ค่าการใช้น้ำของพืชแล้วนะครับกรมชลก็จะไป ดูน้ำต้นทุนที่มีนะครับแล้วก็ส่งน้ำมาให้เกษตรกรที่อยู่ในแต่ละพื้นที่นะครับได้ใช้ และก็สามารถที่จะไปวางแผนเกษตรกรที่อยู่นอกเขตชลประทานนะครับว่าเราจะมีวิธีการยังไงที่จะส่งน้ำที่มีเข้าไปให้เกษตรกรที่ยังไม่มีระบบชลประทานตามความต้องการนะครับเพื่อให้เพียงพอกับการใช้น้ำของพืชการใช้พืชจริงๆนะครับคือเราเอาเกษตรกรเข้ามาดูโดยเรามีแปลงสาธิตแปลงสาธิตการปลูกพืชซึ่งแปลงสาธิตเนี่ยเราจะใช้น้ำที่ได้จากการทดลองปริมาณที่ได้จากการทดลองนำมาส่งให้กับพืชเกษตรกรจะรู้ว่าที่เราปลูกพืชจริงๆเราไม่จำเป็นต้องให้น้ำทุกวันไม่จำเป็นต้องให้น้ำมากตามความคิดให้น้ำตามที่เราได้ค่ามา
จะเห็นได้ว่าจากการดำเนินงานวิจัยการใช้น้ำของพืชทำให้การบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ภายใต้การดูแลของสถานีทดลองการใช้น้ำชลประทานที่ ห้า แม่กลองใหญ่มีประสิทธิภาพส่งผลให้เกษตรกรประหยัดน้ำในการทำการเกษตรและได้รับน้ำที่เหมาะสมต่อการเพาะปลูกพืชอย่างมีประสิทธิภาพเห็นไหมคะคุณผู้ชมหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจรวมไว้ให้คุณผู้ชมได้ติดตามในรายการปักหมุดจุดเกษตรค่ะนัดกันไว้ห้ามพลาดนะคะทุกวันจันทร์และวันอังคารเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณค่ะทางอมรินทร์ สามสิบสี่ เอช ดี นะคะนัดกันแบบนี้เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะแต่น่าเสียดายนะคะคุณผู้ชมวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะปุ๊กพร้อมด้วยทีมงานอาทิตย์ครีเอชั่นลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
Amarin Tiwi.